สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตมาเล่าแล้วก็นำเกร็ดความรู้มาแชร์กับทุกๆท่านนะคะ เกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างไทยและรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ โดยท่านอธิบดีอุริรัตน์เจริญโตเนี่ยได้ร่วมลงนามหนังสือแลกเปลี่ยนหรือ Exchange of Notes นะคะสำหรับโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ ภายใต้ชื่อโครงการ Partnership for Infrastructure with Ministry of Transport หรือ P4I MOT นะคะ ก็โครงการความร่วมมืออันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการความร่วมมือระหว่างไทยและออสเตรเลีย ภายใต้ความตกลงความร่วมมือด้านการพัฒนาระหว่างไทยและออสเตรเลียนะคะ ซึ่งไทยและออสเตรเลียเนี่ยเคยได้ลงนามไปเมื่อปี 2532 นะคะ แล้วก็การลงนามหนังสือแลกเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการความร่วมมือภายใต้ Strategic Partnership ระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลออสเตรเลีย ซึ่งนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศนะคะ ได้ร่วมลงนาม Strategic Partnership ตัวนี้เนี่ยไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะคะ จะขอเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโครงการ P4I หรือ Partnership for Infrastructure แล้วก็โครงการ Expanding Transport Cooperation through Partnership for Infrastructure โครงการนี้ที่รัฐบาลออสเตรเลียริเริ่มขึ้น โครงการ Partnership for Infrastructure เนี่ยเป็นข้อริเริ่มของรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ โดยกระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลีย มีนโยบายที่ต้องการจะเข้ามามีบทบาทด้านการพัฒนามากขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โดยเฉพาะในบริเวณอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะคะ เพื่อร่วมมือกันส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคนะคะประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่รัฐบาลออสเตรเลียต้องการเข้ามาร่วมมือในด้านนี้นะคะ โดยรัฐบาลออสเตรเลียเองเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญกับไทยเป็นพิเศษ โดยที่ตำแหน่งที่ตั้งของไทยเองเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคด้วยนะคะ จึงริเริ่มโครงการแรกกับไทยที่จะร่วมมือกับกระทรวงคมนาคม โดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะคะ ภายใต้แผนของโครงการ P4I เองเนี่ยมีแผนที่จะร่วมงานกันในหลาย ๆ ด้านนะคะ ทั้งในด้านการคมนาคม การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ และการส่งเสริมอาเซียน Connectivity นะคะ โดยรูปแบบความร่วมมือเนี่ยก็จะมีการ ให้คำปรึกษาทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็การจัดอบรมเสริมสร้างศักยภาพในด้านต่างๆนะคะ โดยมุ่งไปที่การเสริมสร้างศักยภาพของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเสริมสร้างศักยภาพในการกำหนดนโยบายต่างๆ ที่จะมีส่วนช่วยในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทยเองและของภูมิภาคให้เข้าสู่ความยั่งยืนต่อไปนะคะค่ะสำหรับโครงการขยายความร่วมมือด้านคมนาคม ผ่านความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือกับกระทรวงคมนาคม โครงการนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การพัฒนาการใช้รถไฟฟ้าเพื่อการขนส่งสาธารณะนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมนโยบายของไทยในการที่จะมุ่งเป้าเข้าสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำนะคะ เพื่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนนะคะ โครงการนี้เนี่ยยังจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนการพัฒนานโยบายด้านแผนยานพาหนะพลังงานไฟฟ้านะคะของกระทรวงคมนาคม ซึ่งเป็นแผนระยะ 20 ปี ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2580 นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่างของความร่วมมือด้านการพัฒนาระหว่างไทยและออสเตรเลียนะคะขอบคุณค่ะ